ว่าตรงนี้แล้วกัน มันต้องใส่เป็น view ตรงนี้ป่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวไปดูที่ตัวนี้แล้วกันนะครับ layout ตรงนี้มันจะมีออกนะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยนะครับ แบบนี้เนาะ ชึบ เป็น content นะครับ content ของแอดมิน ตรงนี้ผมก็จะลบออกเลยแล้วกัน โอเค ก็มาที่ dashboard ใช่ไหม ผมควรสร้างอีกหน้าหนึ่งนะ หน้าหนึ่งเป็น แผงควบคุม เป็น dashboard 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 นะครับ dashboard ถ้าเกิดคลิกนี่มันก็จะเปลี่ยน content ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคลิกตรงนี้ content ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับโอเคที่ผมจะทำนะ เอ๊ะทำไม dashboard ไม่มาให้ โอเคผมต้อง เปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับลบนี้ออกก่อนแล้วก็ layout dot admin นะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปใช้ layout ของ admin ที่เราสร้างไว้ตรงนี้นะครับ ลอง refresh ดู ชึบ ไม่มี content เลย เดี๋ยวนะ ชึบ มีแค่ตัวนี้ออกมา แต่ว่า ตัวนี้ไม่มีแฮะ มันสืบทอดกันแบบนี้ไม่ได้หรอก <laughs> ไม่ได้เขียนนามก็ลืมมานะครับ ไม่เป็นไรก็จะ copy มาแล้วกัน แล้วก็ จะวางข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็มาก๊อปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ลบลบออกลบออกลบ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 นะครับ แล้วก็มาใส่ตรง content แทน ชึบแบบนี้นะครับ ลองดู refresh ก็จะเห็นตัวนี้แล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไปโอเค ทีนี้ตรง dashboard นะครับ ตรง dashboard ผมจะใส่ลิงก์มันนิดนึงนะครับ จะใส่ให้มัน เล้านะครับ เล้ามาที่หน้า admin เนาะ admin dashboard ใส่ dashboard แบบนี้ ส่วนประเภทสินค้านะครับ ก็จะมีลิงก์เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้สร้างเล้าผมจะ ใส่แบบนี้ไปก่อนเพราะว่า ถ้าเกิดไปใส่เล้ามันก่อนเนี่ย มันจะ error นะครับถ้าเราไม่สร้าง เรา โอเค ลองมาดูผลลัพธ์นะครับ ก็เห็นว่ามันมีลิงก์แล้วเนาะ กดตรงนี้ปุ๊บมันก็มาหน้าเดิม โอเค ตรงนี้นะครับ ตรง dashboard ก็ไปที่ dashboard ตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่ card เนาะ แล้วก็ header header หน่อยก็ได้นะ card header card header นะครับ จะบอกว่า dashboard นะ ตรงเนี้ยหน้านี้ โอเค แล้วก็ body นะครับ body dashboard โอเค ปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามันเป็น dashboard ตรงนี้ละ ทีนี้ในส่วนของ category นะครับ ถ้าเรากดไป แล้วก็ content ตรงนี้มันจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมตามที่ผมคิดเอาไว้ อ่ะทีนี้เราต้องไปสร้าง route นะครับ แล้วก็ controller ของ category ด้วย โอเคถึงตรงนี้ก่อน ผมก็ต้องไปสร้าง controller ก่อนแล้วกันนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับ ไปหา make controller อันเดิม จะเปลี่ยนตรงนี้ เป็น category นะครับ controller อ่ะ ผมลืมนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ argument อะไรเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่สร้างพวก ฟังก์ชัน index store อะไรพวกนี้ให้แบบ auto นะ ก็จะลบไปก่อน ก็จะสร้าง r นะครับ resource นะครับ สร้าง controller แบบ resource ชึบนะครับ ก็จะมี index create อะไรพวกนี้ละ อ่ะ ทีนี้ใน index นะครับ เราก็จะ return t turn นะ view นะครับ เป็น admin dot เนี่ย dot category แล้วกันนะครับ ใส่นิดหนึ่ง แล้วก็มาสร้างนะครับ ผมก๊อปอันเดิมแล้วนะครับชึบ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันนะครับ เป็น category โอเคก็ใส่ category นะครับ อ่ะ refresh นะครับ ไม่ได้ ต้องรันก่อน โอเค refresh ยังกดไปไม่ได้นะครับ เราต้องมากำหนดลิงก์ใน layout ก่อน layout admin เนาะ ก็สั่ง copy ตรงนี้มาเลยนะครับเขียนพิมพ์เนาะ เป็น category ชึบ ชึบ route admin category is not defined ยังไม่มี route นะครับ ยังไม่ได้สร้าง route นั่นเอง ก็จะ copy มาเลยนะครับ animate shift นะ animate shift แล้วก็ลูกศรได้เลยนะครับ มันจะ copy ให้ในบรรทัดนั้น category นะครับ เปลี่ยนชื่อด้านหลังด้วย แล้วก็ category controller นะครับ ก็จะไป auto import มาให้ โอเค refresh นะครับ กดไปที่ category เปลี่ยนแล้วนะครับ dashboard category โอเค ทีนี้นะครับ ในหน้าของ category เนี่ย ก็จะมากำหนด ไม่ใช่กำหนดสิ เราต้องมาสร้างฟอร์มนะครับ ว่าควรที่จะกรอกอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเป็นโพสเนาะ action ไปที่ไหน ยังไม่กำหนดละกันนะครับ แต่ที่แน่ๆต้องมี CSRF นะครับ token นะ แล้วก็อาจจะกำหนด method ตรงนี้ด้วยนิดนึง ก็ต้องเป็นโพสนะครับ เพราะ create ใช่ไหม create ก็ต้องเป็น post เนาะ โอเค เป็น post นี้ from group label label เป็นชื่อประเภทแล้วกันนะ ชื่อประเภท แล้วก็ input name name แล้วกันนะครับตั้งชื่อเป็น name กัน class form control นะครับ Form control เสร็จแล้ว มีอะไรอีกไหม แล้วก็เป็นปุ่มนะครับ ปุ่ม submit นั่นเอง ก็จะลบตรงนี้ออกแล้วก็ เป็น button set แล้วกัน type submit class btn btn primary แล้วกันนะครับ มาลองดูก่อนนะครับ หน้าตาเป็นยังไง โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ ตรง action เนี่ย ให้มันไปที่ไหนนะครับ ก็ จะส่ง action ไปที่เรานะครับ เราอะไรนะครับ ผมก็มาเรา list ดูนะครับ ว่ามันจะต้อง action ไปไหน ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้สร้างเรานะครับ หรือว่าผมสร้างแล้วผิดนั่นเอง ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าตัว category เนี่ย controller category เนี่ย ผมสร้างแบบ resource ใช่ไหมครับ แล้วตอนไปเขียนใน route เนี่ย ผมเป็นกำหนดแบบผ่านแบบอย่างเงี้ย แน่นอนครับ มันก็จะเห็นแค่ route เดียวเนาะ ทีนี้ผมจะไปเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบ resource ก็มาดูนะครับว่า controller ใน document นะครับ controller resource controller นะครับ มาดูว่าเขาเขียนเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เขียนเป็น resource นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ path นะครับ แล้วก็ class controller โอเค admin category แล้วก็ path ผมต้องใส่ resource ตรงนี้นะ source นะครับ path แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ใส่คลาสให้มันนะครับ ลอง route list ดูนะครับ error ว่าอะไรครับ name ผมลบทิ้งก่อนแล้วกันนะครับ ชึบ run ใหม่ โอเค ได้แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปกำหนด name ให้มันนะครับ เพราะมันจะกำหนดให้ ก็มันโดยมันจะอ้างอิงจากไอตัว category ตรง path ตรงนี้แหละ แล้วก็ไป dot ด้วยชื่อของฟังก์ชันนั่นเองทีนี้ มันผมจะทำผิดแล้วฮะ <laughs> ยิ่งรีบยิ่งทำผิดนะ นี้เอาไปที่ตัว category controller นะครับ ตัว index เนี่ย มันควรที่จะเป็นแสดงข้อมูลใช่ไหมครับ ส่วน create เนี่ยมันจะเป็นควรที่จะเป็นหน้าสร้างข้อมูลใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ผมต้องสร้างนิดนึงนะ ผมต้องสร้างโฟลเดอร์นิดนึงนะครับ โฟลเดอร์ใน view นะ category นะครับ จะเอา category.blade เข้าไปข้างใน category แล้วตรงนี้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็น create นะครับ แล้วก็จะ copy แล้วก็ rename มันใหม่ ตัวนี้เป็น index นะครับ ในตัวไฟล์ของ index เนี่ย จะเขียนว่า show data แล้วกันนะครับ show data เนาะแล้วก็ใน category controller เนี่ย จะ copy มานิดนึงนะครับผมก็ต้องใส่ dot นะ dot index ก็คือ folder admin นะครับที่อยู่ใน view นะครับ admin category category index ก็ไฟล์ index.blade นะครับพอเข้าใจเนาะ create นะครับ C R E A T โอเค โอเคมาดูผลลัพธ์หน่อย นึกภาพไม่ออก ทำอะไรลงไปบ้างนะครับ ชึบ แล้ว is not defined ที่ view admin นะครับ ไฟล์ layout นะครับ เพราะว่าเราไปแก้ไขตัว route มันนะครับตรงนี้เราก็ต้องแก้ไขด้วยนะครับ ไปที่ index แล้วกันนะครับเพื่อเป็นหน้าแสดงข้อมูลทั้งหมดนะครับ refresh refresh ไม่ได้ <laughs> อ่ะผมจะ สร้างเปิด terminal มาอีกอันนึงนะครับ แบบสร้างอยู่ข้างๆกันจะได้ไม่ต้องปิดแล้วก็เปิดอันนี้บ่อยๆ artisan นะครับ แล้ว list ผมว่าสร้างแบบนี้ดีกว่าชึบ new tab เลย php artisan แล้ว list มันไม่มีadmin นะครับ มันไม่มี name admin เพราะงั้น ในตรงเนี้ยที่มัน error ก็เพราะว่า ผมหา อันนี้ไม่เจอเนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยมันจะเป็น admin ใช่ไหมครับ category index ที่เราเขียนเข้าไปแต่ว่าในตัว route list เนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะงั้นเราต้องไปกำหนดมันนิดนึงนะครับ ก็ไปที่เราเนาะแล้วก็ ชี้ไปที่ name นะครับ ใส่ admin เข้าไปนะครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้ครับแดงขนาดนี้โอเคไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปดูที่ document นะครับว่า เฮ้ยเขาเขียนกันยังไงนะครับ จะมีบอกไหมเนี่ย หานะครับหา search หาไปเลยครับนี่ ชึบ ชึบชึบชึบ กำหนดยังไงนะ นี่มันกำหนด name เติม s เปลี่ยนเฉพาะอันหรอ เดี๋ยวผมลองแบบเติม s ดูนะครับได้ป่ะ เรา list ดูนะครับ มันเปลี่ยนอันแรกเนี่ย งั้นก็ลอง dot category ชึบ โอเคได้แล้วนะครับแค่นี้เอง จำอะไรไม่ได้ก็อ่าน document นะครับไม่ยากนะครับลองหัดอ่านดูนะครับ โอเค ทีนี้ ลองรันดูชึบ dashboard ประเภทก็ show data ใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะต้อง มีปุ่มเพื่อคลิกไปที่หน้า create นะครับ จะสร้างปุ่มในตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วเข้าไปที่ index category นะครับ จะใส่ใน header ของการแล้วกันนะครับ เป็น id class แล้วกันนะ เป็น class btn btn success btn sm นะครับ refresh ดู โอเค ผมจะให้มันชิดไปทางขวานะครับ ก็ float right นะ refresh ดู โอเคมาอยู่ตรงนี้ละ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนจาก button นะครับ ให้เป็น tag A ชึบแล้วก็เรานะครับ เป็น admin category create ถูกแล้ว โอเค ชึบชึบแบบนี้นะครับ อ่ะ refresh ดู คลิกเข้าไปนะครับ error อีกแล้วนะครับ รู้สึกว่าคลิปนี้ error เยอะแล้ว <laughs> เรา is not defined นะครับ เราที่ create page นะครับ ไปดูที่ create ผมยังไม่ได้กำหนดตรงนี้นะครับ ก็เลย error เพราะงั้นเราก็มากำหนด ตรง action ให้มันนะครับ ก็จะเป็น admin category แล้วก็ไปที่ store นะ copy มาใส่เลย Refresh ดู โอเค ได้แล้ว ถ้ากรอกข้อมูลแล้วก็กด save ไปก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะเขียนให้มันเชื่อมกับข้อมูลเนี่ย ปิดไปก่อนแล้วก็ ย่อให้หมด ทีนี้ถ้าเราจะเขียนให้มันเชื่อมกับฐานข้อมูลนะครับ เราก็ต้องไปสร้างโมเดลก่อนนะครับโมเดล category นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีโมเดล category นะครับ เรามีแค่โมเดล user แล้วก็ php artisan make model category นะครับ -m ด้วยนะครับ เพื่อสร้าง migration ชึบ โอเค มาแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ database migration create category นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ string นะ string ชื่อคอลัมน์เป็น name นะครับ โอเค นี่ก็ php artisan migrate นะครับ migrate ไปเลย มันก็จะสร้าง ฐานข้อมูลให้นะครับ แล้วก็มาดูที่ php admin ตอนนี้ยังไม่มีนะ category F5 ดู ชึบ ก็จะเห็นว่ามี category มาแล้วนะครับ ข้างในยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ แล้วก็มี คอลัมน์ตามที่เรา กำหนดนะครับ โอเค ในส่วนของ migration เรียบร้อยแล้ว โมเดลก็ไม่มีอะไรละ เราก็ไปที่ controller นะครับ admin แล้วก็ category นะ มาที่ store นะครับ เราก็จะมีการ validate ข้อมูลก่อนเนาะ request validate นะครับ validate อะไรอะ validate name นี่ครับ แล้วก็ require นะครับ require ชึบชึบชึบโอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ validate name เนี่ยมาจากไหนนะครับ ก็มาจากตอนที่เรา ใส่ input นะครับกำหนด input ที่ชื่อว่า name เนี่ยครับ ตรงนี้นะ ถ้ามาดูในนี้ก็คือตรงนี้นะ อันนี้นะครับ validate ข้อมูลตรงนี้คือต้องกรอกมานะ ถ้าไม่กรอกก็ error มานะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็ มาสร้างตัวแปร category นะครับ category นะครับเท่ากับ category ชึบมันก็จะไป use ตัว app model แล้วก็ category มานะ อ่ะ มาผมลืม new นะครับ ต้อง new category นะครับ แล้วก็เอาตัวแปร category เนี่ย ชี้ไปที่ column name แล้วก็ รับค่ามาจาก input ที่ชื่อ name แล้วก็ category save นะครับ save ข้อมูล จากนั้นก็ return นะครับ return response นะครับ response response แล้วก็ back ป่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ Back จำไม่ค่อยได้แฮะ อ่าน document ดีกว่า response นะครับ response มาดูนะครับว่าเขา response ยังไง view response อันนี้ response เป็น JSON เนาะ ผมจำไม่ค่อยได้เนี่ย ไหนว่า back Back นะครับ back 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 แค่นี้หรอ โอเค ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า น่าจะ ชึบ back อย่างนี้นะครับ แล้วก็ wish อย่างนี้นะครับ เพื่อสร้าง section แบบ ชั่วคราวนะครับ ก็ชื่อ section ว่า success อาจจะบอกว่า เพิ่มข้อมูลมาบันทึก ข้อมูล สำเร็จ ชึบ แล้วก็ไปที่ view นะครับ create ก็จะ ใส่ alert วันนิดนึงนะครับ alert alert นะ alert แบบนี้ จะใส่เป็นสีเขียวนะครับ มันจะสำเร็จ ชึบชึบ ตรงนี้เนาะ ถ้ามันจะแสดง เราลอง refresh ดู มันจะแสดงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ if section success ถ้ามี end if ถ้าเกิดมันมีก็ให้แสดงข้อมูลในตรงนี้ แบบนี้นะครับ โอเคเนาะ ลองดูได้เปล่า โอเค test นะครับ test เดี๋ยวนะ ไปดูที่ ตัวนี้ก่อน ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ยังไม่มีนะ ทีนี้เรากด save นะครับ บันทึกข้อมูลสำเร็จ มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลเข้ามาแล้ว ถ้าเป็น test เป็น test 01 บันทึกข้อมูลสำเร็จ ชึบก็มี test 01 ออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิป เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาทำต่อใน วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ ทำมาเยอะแล้ว ตั้ง 43 นาทีเนี่ย